เหรียญซุยทุกคนก็รู้อยู่นะ ตอนนี้ Daily Transaction นะของซุยเนี่ยแซงหน้า Solana ไปแล้วนะ โอ้โหนะหลายคนบอกมาแล้วครับซุยของผมนะฮะ ซุยก็ค่อนข้างเป็นเหรียญที่เอาจริงก็เป็นเหรียญกาวเหรียญหนึ่งแล้วกันนะสำหรับผมเนี่ย Fundamental ของซุยเนี่ยก็ออกมาจะทำคล้ายๆกับมันก็คือทีมเก่าของ Libra เนาะของ Mark Zuckerberg นะทำ Diem มาก่อนแล้วก็เจ๊งนะอีกทีมก็แตกหนึ่งในทีมเนี่ยก็มาทำซุยไอ้ซุยเนี่ยความน่าแปลกอย่างหนึ่งก็คือจู่ๆมันก็มี transaction เนี่ยที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและพุ่งแซง Solana หลายคนก็บอกเป็นไปได้ยังไง เหรียญมันไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรน่าสนใจหรือ adoption อะไรขนาดนั้นนะ แต่ปรากฏว่าตัว transaction แซง Solana ไปแล้วนะฮะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นไปแล้วนะครับ แต่มันเป็นไปเพราะอะไรครับ มันมีสิ่งที่เรียกว่า spam token frenzy นะฮะ เรื่องของการสร้างเหรียญอะไรก็ได้นะ มันมีแพลตฟอร์มในซุยที่ไปใครก็ได้ไปสร้างเหรียญมิ้นเหรียญขึ้นมา แล้วก็ไปโอนกันไปโอนกันมาให้มันในราคาถูกนะ โอนไปโอนมาโอนมาโอนไป แล้วเป็นเหรียญพวกสแปมทั้งนั้นเลยนะฮะ ไอ้ activity เหล่านี้เนี่ยมันเหมือนพยายามจะหลอกลวงนะครับให้ดูเหมือนมันมี transaction เยอะ มันมี activity โอ้โห หลายคนเนี่ย อุ้ยซุยดีไหม พอเข้าไปดู activity โอ้โห activity สูงมากเลย มีการโอนไปโอนมาเยอะนะ แสดงว่า chain ได้รับการยอมรับแน่เลยนะ แล้วก็มี adoption สูงแน่ ซื้อนะฮะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ เวลาดูเนี่ยมันไม่ได้ดูง่ายอย่างนั้นนะ transaction ที่มันเยอะเนี่ยคุณต้องดูด้วยว่ามันเยอะจากอะไรนะ มันเยอะจาก spam project นะฮะ ก็คือปั่นนะง่ายๆคือไปมิ้นแล้วก็โอนไปโอนมาโอนมาโอนไปให้มันดูเหมือนยุ่งยากวุ่นวายยุ่งเหยิงนะ แบบว่ามีธุรกรรมที่ดีมีคนมาใช้เยอะนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่นะ แล้วก็เรายังไม่เห็นโปรเจกต์อะไรที่มันชัดเจนอะไรออกมาจากซุยเลยนะในมุมของผม เพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวนี้ก็เตือนเอาไว้นะเรื่องของ transaction ที่อาจจะดูเยอะนะ แต่ว่ามันเต็มไปด้วยสแปมนะฮะยังไงก็ระวังกันนิดนึงแล้วกัน